สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้พรพามารู้จักกับม่อนไข่หรือว่า ลูกท้อค่ะ นี่ไงคะลักษณะผลของเขาเป็นแบบนี้ พรเห็นครั้งแรกที่ที่โครงการหลวงที่เชียงใหม่ ไม่คิดว่าจะเอามาปลูกทางใต้ได้เนาะ ทดลองเอามาปลูกสามต้นก็ให้ผลผลิตที่ดีแค่สามปีเนี่ยค่ะก็ได้รับผลแล้วอะ เนื้อก็จะเนียนๆหวานๆเนาะแต่มันจะมียางต้องเอามาเก็บเอามาบ่มไว้ก่อน ตัวนี้เป็นพืชที่มาจากประเทศแถบเม็กซิโกอะค่ะแถบบราซิลหรือ เอกวาดอร์ ม่อนไข่หรือว่าเซียนท้อเนี่ยใช้เป็นยารักษาโรคได้นะคะใช้ใช้เปลือกของของต้นน่ะ หรือถ้าเมล็ดก็เอามาเป็นยารักษาแผลแผลเน่าแผลเปื่อยอย่างเงี้ย การปลูกก็ใช้เพาะเมล็ดปลูกเป็นพืชที่โตไว ปลูกง่ายไม่ค่อยไม่ค่อยมีโรค ไม่รู้นะของคนอื่นแต่แต่ที่พรลองปลูกดูอะ ก็โอเคอยู่นะ ปลูกง่ายอ่ะพรว่ามันปลูกเหมือนพวกอ่า พวกน้อยหน่งน้อยหน่านี่แหละแค่เรากินแล้วก็เอาเมล็ดด้านในเขาอะ ตรงตรงใจกลางของเขาพอแกะออกมามันจะมีเมล็ดอยู่ข้างในก็เอาเมล็ดมาปลูก ปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่ แต่บางคนอาจอาจจะไม่รู้จักเนาะบางคนก็รู้จัก มันไม่ค่อยเอ่อเป็นที่แพร่หลายสักเท่าไหร่ เนื้อม่อนไข่เนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินซีช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งและก็ ช่วยป้องกัน โรคลักกระปิดลักกระเปิดนะคะ หรือโรคเลือดออกตามไรฟัน แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนสูงด้วย สนับสนุนให้ปลูกนะคะเพราะว่าปลูกง่ายโตไว ปลูกได้ทุกพื้นที่ ทุกสภาพ เดี๋ยว คลิปนี้พรขอจบแค่นี้ก่อนนะคะอันนี้ในสวนบ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ